อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดียามบ่าย ยามเย็น แวะดูนาฬิกาก็ สิบหกนาฬิกาแล้ว <laughs> แป๊บเดียวเองนะฮะ เออ เวลานี้ไวมากเลย สิบหกนาฬิกา จะสิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว เอ้า เปลี่ยนหัวข้อใหม่ดีไหมเนี่ย เปลี่ยนหัวข้อใหม่ดีไหมเนี่ย เออ สวัสดียามบ่าย ตอนนี้มันจะเย็นแล้วนะครับ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ แล้วก็วันนี้มีใครโชคดีบ้าง <laughs> เอ้ย นะครับ เออ มีใครโชคดีบ้าง จำได้ว่าวันนั้นผมกับแมงนะ ไปเซเวที่ศาลหลักเมือง ไปดูพื้นที่งานคอนเสิร์ตเนาะที่น้องต้นข้าวจะแสดงพรุ่งนี้นะครับ เราไปดูว่าเออมีโดมมีเต็นท์อะไรไหมแหละนะครับ ก็บังเอิญบังเอิญวันนั้นก็ แมงก็ได้ไป ไหว้ศาลหลักเมือง เออ ไปไหว้ศาลหลักเมืองแล้วไปจุด เลขธูป ไปจุดนะครับ ผมก็เอ้ยยังไง ผมก็บอกว่า เออ ถ้าจุดก็งั้นก็เสี่ยงทาย ถ้าเลขคู่ก็จะมีแฟนในเร็วนี้อะไรเงี้ย ก็หยอกๆเข้าไปแหละนะครับ ถ้าเลขคี่ก็เออจะอยู่เป็นโสดเขาบอกว่าพี่เอาเรามาเสี่ยงทายเอา ตัวเลขให้ เอฟ ซี ดีกว่า เออ เพราะว่าใกล้วันหวยออกเขาว่าอย่างนั้น ก็เลยปรากฏว่าได้เลข เก้าหนึ่งสามฮะ เก้าหนึ่งสาม โอ้ เห็นวันนี้มีคนโชคดีอยู่นะ หลายๆคนนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็หลังจากที่ ผมไปสัมภาษณ์ พี่ประยุทธ์ ก็ถือว่าไม่ได้สัมภาษณ์ไปพูดคุยนะครับ ไปพูดคุยเป็นการจัดรายการนะครับ เพราะว่าพี่เขาก็ เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี น้องต้นข้าว แล้วก็ติดตามทุก อี พี ติดตามทุกไลฟ์สดเนาะ ก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ประมาณนั้นก็ นั่งเล่านะ นั่งเล่าเหตุการณ์วิเคราะห์ เพลงบ้างก็ตามแต่โอกาสนะครับ เออ แต่แอดน่าจะไม่ถูก <laughs> มีคนถามมาแอดมานั้นซื้อกับพี่แบงถูกหรือเปล่า ไม่ถูกนะครับ เพราะว่า วันนั้นเราจะไปซื้อ เก้าหนึ่งสาม เออ แต่บังเอิญวันนั้นมันไม่มี เก้าหนึ่งสาม มันมี สามเก้าหนึ่ง เออ ก็เลยไปซื้อ สามเก้าหนึ่ง เออ จะไปซื้อที่แรกจะไปซื้อ เก้าหนึ่งสาม แต่ไปได้ สามเก้าหนึ่ง นะครับ แต่เลขออกก็ออก สามหนึ่ง เนาะ ออก ออก สามหนึ่ง เลขท้าย สองตัว ก็เลย เออ เออ นั่นแหละ คือ ไม่ได้ซื้อเยอะซื้อใบเดียว ไม่ได้ซื้อกลับไปกลับมา เออ เอา เก้าหนึ่งสาม เออ เอา สามหนึ่งเก้า อะไรเงี้ย ไม่ได้ซื้อไปเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าซื้อได้ เอ่อ ซื้อสาม สามเก้าหนึ่ง <laughs> หลายคนถามมันถูกหรือเปล่าไม่ถูกนะซื้อ ซื้อใบเดียวสาม สามเก้าหนึ่งมันซื้อคนละใบกับแมงแมงแมงบอกเออไม่เป็นไร ไม่มีเก้าหนึ่งสามก็เอาสามเก้าหนึ่งนะครับ เออก็เลย ได้จริงๆมันมีสามหนึ่งแหละห้าสามหนึ่งเก้าเก้าสามหนึ่งคนขายเขาก็บอกว่ามันไม่เอาเลขสามหนึ่งบ้างเลย แต่เราก็จะเอาหนึ่งสามนะเออเอาหนึ่งสาม ก็เลย อ่าไม่ถูก <laughs> เอาสวัสดีครับคุณ บี เอส Oppo นะครับสวัสดีคุณ อ่า G G Jack ใช่ไหมพี่วนา FC คงจะถูกกันเยอะนะโอ้มีคนถูกเยอะฮะมีคนถูกเยอะเลย เออเพราะว่าวันนั้นจุดธูปกันแล้วก็ได้เลข คนที่เขาซื้อเขาก็ซื้อกลับไปกลับมาเนาะ เออ อย่างพี่คนหนึ่งแกบอกว่าแกซื้อเออกลับไปกลับมาแกบอกโอ้แกแกแกได้อยู่ ก็ดีดีใจด้วยนะครับส่วนของผมก็ เออ เออ <laughs> ซื้อไปเดียว <laughs> ซื้อกับแมงก็ได้ที่อยากจะไม่ซื้อเออไหนๆก็มากับแมงแล้วก็เลยเออ เออหรือเป็นเพราะว่า เนี่ยซื้อไปจะไปถามคนขายวันนั้นบอกว่าเออมีอ่าเก้าหนึ่งสามไหมจริงถ้าเราจะเอาเก้าสามหนึ่งก็ได้มันมีเก้าสามหนึ่งคนขายไปเออมีแต่เก้าสามหนึ่งเขาบอก มีแต่เก้าสามหนึ่ง ไม่จะเอาเก้าหนึ่งสาม ไม่ได้อันนี้ไง ก็เลยเอาตัวนี้ฮะได้ตัวนี้ เออ สามเก้าหนึ่ง <laughs> เออก็เลยน่าจะน่าจะไม่โดน น่าจะไม่โดนแต่ดีใจกับคนที่ มีโชคมีลาภนะครับเออได้ถูกหวยเนาะกับน้องต้นข้าวเห็นบอกว่าเออ เป็นเรื่องแม่พึ่งด้วย บ่ายนี้ไปไหนมีงานไหมน้องต้นข้าวนะครับอ่าคุณสมบูรณ์วันนี้ไม่มีครับน้องพักผ่อนเด้อนะฮะถ้าน่าจะพักผ่อน นะครับเพราะว่าใคร ที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับการแสดงของน้องต้องไปดูที่เพจนั่นแหละนะครับเพจเพจของต้นข้าวสุปรียาเนาะ อันนั้นจะอัปเดตวันต่อวันนะครับวันไหนมีงานวันไหนหยุดอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ส่วนข้อมูลที่เอามาบอกพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยก็เอามาจากเพจนั่นแหละนะเออ เอามาจากเพจนั่นแหละก็มาเออวันนี้ไม่มี <laughs> หยุดแต่ว่าพรุ่งนี้วันที่สองนะครับก็ เออ อ่ะหน้าเวทีนะครับร่วมกับ โรงเรียนเป็นดนตรีโรงเรียนนะครับเอ่อของน้องต้นข้าวที่เรียนอยู่เนาะ เป็นดนตรีของนักเรียนนะครับนักเรียนที่ อ่าจะขึ้นพรุ่งนี้นะครับแล้วก็มีนะ นำโดย น้องต้นข้าวสุปรียานะครับวันที่สองนะครับที่ศาลนะครับที่ศาล ศาลศาลหลักเมืองกาญจนบุรีนะครับ ไปการไหมครับนะครับคุณยาวอ๋อ เงียบแงแต่ครับ วันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จ นะครับเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จวันนี้ซื้อน้ำมันเครื่องมาแล้วก็เมื่อวานนี้เหนื่อย ไปเหนื่อยก็นอนทั้งวันคือเพลียเพลียจากการเดินทางจากการแรงต่างนะครับคือรู้สึกว่าเออไม่มีเรื่องมีแรงก็นอนทั้งวัน ก็อาจจะไม่เห็นแอดไลน์เมื่อวันเหนื่อยนะครับก็ขอพักผ่อนวันหนึ่ง แต่ว่าก็จัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับ ก็ได้ไปจัดรายการกับพี่ประยุทธ์เสียงจาก เอฟ ซี นะเป็นรายการเสียงจาก เอฟ ซี รุ่นใหญ่นั่นแหละนะก็จัดมาหลาย อี พี แล้วก็ เชื่อว่าหลายคนคงชอบ <laughs> ชอบพี่ประยุทธ์วิเคราะห์นะฮะ เออเสียงจาก เอฟ ซี รุ่นใหญ่ก็ตอนนี้ล่าสุดก็ อี พี ที่หกแล้ว อี พี ที่หกก็เป็นการพูดคุยกันแบบสบายๆไม่มีอะไร กับข่าวข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเนาะเมื่อวานแล้วก็นั่นแหละ หาข้อมูลมาเล่าให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังอย่างเมื่อวานก็ อ่า น้องต้นข้าวไปพบท่านเรวัตอะไรประมาณนี้นะครับไปพบท่านเรวัตเออก็ไป พบผู้หลักผู้ใหญ่ดีแล้วนะครับเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อบอุ่นนะครับ บ่ายนี้อ่าไปไหนไหมเนาะน้องต้นข้าวนะครับอ่า น่าจะหยุดพักผ่อนนะครับเออ อ่าคุณยาวไปการไหมไปครับไป คุณสุรินทร์สามหนึ่งถูกไหม <laughs> เออพี่เอาซื้ออ่าผมซื้ออ่าวันนั้นซื้อเก้าเก้าหนึ่งสาม เออเขาบอกว่าอ่ามีแต่สามเก้าหนึ่งก็เลยเอาสามเก้าหนึ่งมาตามแมงแมงเป็นคนเรียก เออผมก็ว่าแมงน่าจะเรียกสามอ่าสามหนึ่งนะเออ <laughs> เออ อ่าไม่ถูกนะเออไม่ถูกเออไม่เป็นไรนะครับให้พ่อพ่อแม่แม่ถูกก็ดีใจแล้วล่ะนะครับ เออแมงถูกหวยไหมครับมานา แมงก็ปกติเขาไม่ใช่คนเล่นหวยไม่ค่อยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบซื้อแต่ว่าวันนั้นน่ะบังเอิญไปเสี่ยงทาย เขาก็ไปซื้อสามเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสามมาแหละแต่ว่า เออไม่ได้ซื้อกลับก็พอดีไปแผงที่เราไปซื้ออ่ะมันมันมีแต่เลขอ่า สาม สาม อะไรนะสามเก้าหนึ่ง เราจะซื้อเก้าหนึ่งสามก็เลยได้สามเก้าหนึ่งก็เอาเอาสามเก้าหนึ่งกันอะไรเงี้ยก็เลย อ่าไม่ถูกนะงวดนี้อายุน้องต้นข้าวสิบสามใช่ครับคุณสัพเพเหระผมว่าแน่นอนจริง ผมก็เอะใจอยู่เมื่อเช้าก็ดูอยู่นะ เออผมก็เมื่อเช้าดิดูในอันนั้นอยู่ เอาอีกสักใบไม่เอา เลขสิบสามเมื่อเช้าจะซื้อเลขสิบสาม ซื้อที่ออกไปนั่นแหละว่าเออจะซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อแล้วก็เงินเราก็จำกัดนั่นแหละ กำเงินแน่นอยู่เอาไม่เอา <laughs> ก็เลยเอาเอาไปกินข้าว <laughs> ซื้อใบเดียวพอถูกก็ถูกอะไรประมาณนี้เออ อ่าดีใจกับอ่าพ่อพ่อแม่แม่นะครับคุณลีอาสวัสดีครับคุณ ปะ อ่า คุณสุรินทร์คุณพลอย พลอยพลักใช่ไหมฮะ คุณ อาร์ อาร์ เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ คุณสัพเพเหระนะครับวันนี้ออกอายุน้องนะครับ คุณจูดจุดใช่ไหมถูกหวยอายุของน้องต้นข้าวสิบสามซื้อกลับสามหนึ่งถูก ห้าหมื่นคะแนนเย้ดีใจด้วยครับผมดีใจด้วยนะครับมีโชคมีลาภนะครับ โอ้ที่ตั้ง ห้าหมื่นเนาะดีใจด้วยนะครับได้ ห้าหมื่นเลยนะครับพอดี พอดีกับค่าค่าตัวน้องเดี๋ยวจ้างจ้างเลยไหมฮะ จ้างเลยไหมจ้างไปทำการแสดงเลยไหม <laughs> ของน้องอยู่ประมาณสี่หมื่นนะเออ เออค่าตัว ไปร้องเพลง เออ เอาน้องต้นข้าวไปร้องเพลงไหมครับคุณจุด จุดใช่ไหมจีจูนจูนใช่ไหมเออขออ่านไปอ่านผิดขออภัย ถูกเลขน้องต้นข้าวค่ะ หนึ่งสามสามหนึ่งสามหนึ่งแต่ว่าบังเอิญจริงๆนะวันนั้นไปจุดธูป อ่าแมงกะบี้ไปจุดธูปได้เลขสิบสาม นะครับ เออ คุณสมพงษ์สวัสดีครับคุณสมพงษ์สวัสดีนะครับสวัสดียามบ่ายสวัสดียามค่ำนะครับตอนนี้น่าจะห้าโมงเย็นละ เพิ่ง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเสร็จนะครับเอออย่างที่ตั้งใจไว้ขี่มาหลายเดือนแล้ว ก็เลยบอกโอ้นะวิ่งไม่ค่อยออกแล้วก็เลย นะครับที่แรกก็ว่าจะไปเปลี่ยนที่ร้านคิดไปคิดมาก็ รถเรามันไม่เหมือนรถชาวบ้านนะครับรถประหลาด ก็อาศัยเป็นช่างเอาดีกว่า ก็เลยไปซื้อน้ำมันเครื่องมาประมาณสามร้อยนะครับสองกระปุก ประมาณสามร้อยนะครับ ซื้อมาก็ นั่นแหละนะก็ขอขอสปอนเซอร์นะครับเออคุณอะไรนะจำชื่อแกไม่ได้วันที่เดินทางมาแกให้มาสามร้อยนะครับ ก็เลย เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็ ล้างเองเลย <laughs> ล้างเองเลยนะฮะเออ ก็เลยล้าง ล้างเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็ล้างรถมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยเหงื่อแตกพักๆครับล้างอยู่หน้าบ้าน นะครับแต่ว่าเออนะ คุณ อาอาผมซื้อสามหนึ่งหนึ่งสามข้างบนด้วย ดันออกข้างล่างอ๋อเลยครับผม เออเอาดีใจกับคนถูกดีใจกับคนที่ มีโชคมีลาภนะครับวันนี้โอ้ยเนี่ยไอแอดก็ ไม่ใช่คน นั่นแหละเออไม่ไม่ใช่คนที่ซื้อหวยเป็นนะครับพอดีมันมันเหลือหนึ่งใบแมงกะบี้เอาแค่ใบเดียว ก็เลยเออไหนๆครับเผื่อแมงได้โชคบ้างก็เลย ซื้อตามก็เลยซื้อแบ่งกับไมแมงคนละครึ่ง เก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่ง จะไปซื้อเก้าหนึ่งสามเราจะออกสามเก้าหนึ่ง ได้สามเก้าหนึ่งก็เลยน่าจะไม่ถูกแหละคิดดูแล้ว <laughs> คุณคมสันนะครับอายุน้องต้นข้าวให้โชคแล้ว เอาออกออกงวดนี้ครับของน้องต้นข้าวออกออกเลยนะครับผมก็เอะใจอยู่ เพราะว่าวันที่เดินทางไป เก็บบรรยากาศงานที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีนะไปดูสถานพาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปดูสถานที่แหละ ที่เขาจะแสดงคอนเสิร์ตวันที่สองคือคือพรุ่งนี้ ก็แม่เขาก็ไปไหว้ ไปไหว้ขอพร เขาก็เลยไปเสี่ยงทายเขาได้เลขสามหนึ่งแล้วหนึ่งสาม เขาบอกอ๋อทำไมได้เลขหนึ่งสามเขาบอก เขาก็บอกผมนะบอก เอฟ ซี อ่ะเพราะว่าทุกคนก็ไลฟ์สดเนาะ เอฟ ซี ก็อยู่ในช่องกันมันหลายคนอยู่ ก็ นะหนึ่งสามหนึ่งสามนะครับเออบังเอิญมากนะครับก็เลยจุดธูปแล้วบังเอิญมากว่าเออนึกว่าเลขหนึ่งสามจะต้องกลับมาอีกแน่นอน ก็คิดในใจต้องกลับมาแน่นอน แต่เราก็มองว่าเออ เออก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ถ้าคนเขาซื้อเป็นเขาก็นั่นแหละ หนึ่งสามสามหนึ่งนั่นแหละนะครับก็น่าจะได้โชคได้ลาภกันอยู่นะครับ คุณคมสันอายุน้องต้นข้าวให้โชคแล้ว คุณจุด จุดจุด จุดใช่ไหมครับขออภัยอ่านผิดแถวที่บ้านเขาถูกกันเยอะซื้อหนึ่งสามสามหนึ่งอ๋อดีใจด้วยครับผม นี่ถ้าคนซื้อเป็นต้องซื้ออย่างนี้ จะไม่ซื้อตรงๆหนึ่งสาม ต้องซื้อกลับไปกลับมานะใช่ไหม <laughs> ซื้อกลับไปกลับมา เอาวันนี้นะครับนะก็ พ่อพ่อแม่แม่คงไม่เหงานะครับใช่ไหมฮะ <laughs> เออหรือว่ายังไงดี น้องต้นข้าวนะครับก็หยุดคอนเสิร์ตไปกี่วันแล้วน่าจะ สามวันเนาะน่าจะสามวัน สามวันแล้วนะครับ ก็อดทน นะครับพรุ่งนี้ก็ มีนะครับพรุ่งนี้นะครับก็มีงานแสดงคอนเสิร์ตของน้องนะครับที่ ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีนะครับ เป็นวงดนตรีของโรงเรียน นะครับที่น้องเรียนอยู่ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ นะครับ เออ นักศึกษาเนาะนักเรียนนักศึกษาแต่ว่าตัวชูโรงก็เป็นน้องต้นข้าวนะครับ ก็พวกเราเป็นเดินไปไลฟ์สดนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็ แอดมานาก็เตรียมรถเตรียมลาและซักผ้าซักผ่อนหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ซักผ้าซักผ่อนแห้งหมดแล้วซักซักไว้ตั้งแต่เมื่อวาน นะฮะเสื้อผ้าซักไว้หมดแล้วแล้วก็ วันนี้ก็ ล้างรถนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเออเลยไปสามร้อยสี่ร้อยโลแล้วขี่อย่างเดียว <laughs> เออ ก็เลยวันนี้ก็อาศัยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ออกเดินทางแต่เช้านะครับ ออกเดินทางแต่เช้าแล้วก็ ไปเซเวดูจากที่เราพักเนาะ โรงแรมที่เราพักไปที่ก็ไม่ไกลนะครับไม่ไกลก็ประมาณ สองสาม โลอยู่นะครับ ก็ เดินทางตอนเช้านะครับส่วนแม่กระบี้ก็น่าจะเดินทางตอนเช้าเหมือนกันเพราะว่าเห็นเขาโทรมา บอกว่าพี่ผมเดินทางตอนเช้าแต่ของเมกระบี้ก็คือพี่ชัยไปรับเนาะ พี่ชัยไปรับ แล้วก็ไปส่งที่กาญจนบุรี ของผมก็รถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่เอาขึ้นไปด้วยกันไม่ได้ก็คงขี่ไป นะครับขี่ไปแล้วก็ เดี๋ยวหากระเป๋ากระเป๋าใส่ เสื้อผ้ามัดใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ไปนะขากล้องขาเครื่องไปนะครับเดินทางพรุ่งนี้ วันที่สองที่สามนะครับ ที่สี่ก็น่าจะอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับก็ ก็รอดูเนาะ รอดูนะครับมีงานก็ ไปถ่ายนะครับ การแสดงคอนเสิร์ตให้พ่อพ่อแม่ได้ชมกันนะครับเพื่อ ใครที่ติดตามเนาะก็จะได้ชมผ่านช่องอีกหนึ่งช่องนะครับ นะครับที่ถ่าย นะนำเสนอนะครับเรื่องราวของน้องต้นข้าวนะครับช่องมานาสตอรี่นะครับใครที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ติดตามได้เลยนะครับผ่านช่องของผม เชื่อว่าหลายคนคงถูกใจเนาะ วันที่สองมานาไปรถอะไรครับขี่มอเตอร์ไซค์ฮะวันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว <laughs> เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณอาอานะครับคุณคงศักดิ์นะครับ สวัสดีแอดมานาวันที่สองที่การศาลหลักเมืองครับใช่ครับอ่าศาลหลักเมืองวันวันที่สองที่การ เป็น อ่าคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวเต็มวงนะครับเต็มวงร่วมกับวงดนตรีของโรงเรียนนะครับก็ รอชมบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ เออ พรุ่งนี้ก็อดใจรอนิดหนึ่ง <laughs> สามวันเออหลายคนคิดถึงแต่ว่าก็นั่นแหละฮะ ก็จะ เข้าไปติดตามอย่างช่องแอดก็จะมีข้อมูลข่าวสารนะครับมาพูดคุย นะครับแก้เหงาให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะวันนี้ก็ อี พี ที่หกแล้วนะครับพูดคุยกับคุณกับอ่าพี่ประยุทธ์นะครับเออวิเคราะห์เพลง วิเคราะห์เออ งานต่างๆนะครับอ่า วิเคราะห์เสียงเออน้องต้นข้าวอะไรประมาณนี้เออบอกเล่าให้พ่อพ่อแม่แม่โอ้ฟังแล้วมีความสุข <laughs> ในฝั่งเรื่องราวของน้องต้นข้าวก็มีความสุขเออใช่ไหมฮะ คุณอ่า อัชราใช่ไหมฮะอัชดาใช่ถูกครับสามหนึ่งได้ สามพัน กว่าบาทครับพี่มนาโอ้ดีใจด้วยครับดีใจด้วยคนที่ถูกนะ คนที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างแอดก็ซื้อใบเดียว ไม่ได้ซื้อกลับไปกลับมานะครับเออซื้อแบ่งกับแมงกะบี้เออ หรือว่าเป็นเป็นเพราะไปแบ่งกับแมงกะบี้หรือเปล่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ถูก <laughs> ไปดูที่แผงไม่มีวันนั้นเออ แต่เขาบอกแต่สามหนึ่งมีเยอะเลยนะ สามหนึ่งมีเยอะเลย สี่สามหนึ่งหกสามหนึ่งแต่หนึ่งสามเนี่ย หนึ่งสามก็มีเยอะ แต่ว่าหนึ่งสามก็มีเยอะแต่ จะเอาเลขเก้าหนึ่งสามจะเอาสามตัวพูดง่ายๆเออจะเอาสามตัว มันมี แปดหนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้าสามหนึ่ง อะไรเงี้ย เยอะเลยที่แผงมัน เออรู้เงี้ยเราซื้อเราซื้อกลับก็ดีเนาะ <laughs> เออเสียดายนะครับไม่ถูกเอออย่างน้อยได้สองพันในค่าน้ำมันรถเดินทางไปการ เออใช่ไหม ในค่าน้ำมันรถเดินทางไปการก็ดีพวกนี้เออ เออสุดท้ายก็เอาดีใจกับคนที่ถูกนะฮะเออ ถูกสองตัวนะครับโอ้ดีใจด้วยครับคุณ จันลองนะครับถูกสองตัวนะครับสามหนึ่งเนาะออกเลข เลขออกเออตามอายุของน้องต้นข้าวจริงๆนะครับงวดนี้ เออน้องเกิดสิบสามกันยา ใช่ไหมน้องใช่ไหม ใช่ไหมฮะสิบสามกันยาใช่ไหม เออใช่เพราะว่าวันนั้นเราไปวันที่ท่าม่วงใช่ไหม จัดงานวันเกิดที่ท่าม่วงนะครับเออ วันที่สิบสามกันยานะครับอายุครบสิบสามปีโอ้นะครับเต็งตรงกันเป๊ะเลย อายุครบสิบสามปีนะครับ จากสิบสองปีมาเป็นสิบสามปีนะครับอืม ขนาดสิบสามปีอายุสิบสามปีเนี่ยเสียง ยังเท่านี้เออ แล้วถ้าโตมาอีกหน่อยเสียงจะเพราะแค่ไหนนะครับทำให้พ่อพ่อแม่แม่ ที่ นะฮะวัย เจ็ดสิบวัยแปดสิบเนี่ยนะหลงไหลนะขนาดนี้ <laughs> หลงไหลในเสียงเพลง นะครับ โน้นนะครับวันนั้นก็ไปเจอแฟนเพลงนะครับรุ่นใหญ่เลยนะครับเออ คนแก่นะครับคนแก่แต่แบบ ไปขอลูกบอกว่าจะไปดูคอนเสิร์ตต้นข้าวนะลุงอะไรลุงอะไรที่อย่างที่แกอยู่ท่าไม้ถ้าใครดูในคลิปผมนะ ก็จะเห็นนะ แกบอกว่า โอ้ตั้งใจมากเลยถ้ากลัวจะมาแถวบ้านอีกนานเออในเพชรบุรีอ่ะเออ นะครับ ขอลูกให้ลูกพาไปลูกไม่พานะ พอลูกไม่พาจะมาเองลูกก็ไม่ให้มา เออเพราะว่าแกดูท่า ท่าทางแกแก คือยังใส่เฝือกเอวอ่ะน่าอ่าน่าจะปวดหลัง น่าจะมีอาการปวดหลังใส่เอวใส่เฝือก นะครับ พอลูกเผลอแกว่าอย่างนั้นนะพอลูกเผลอปั๊บแอบออกมาเลย เออขึ้นรถขึ้นลาน มานี่เลยครับเพชรบุรี มาเอาดาบหน้าแกบอกเออเพื่อนก็ไม่มี แต่บังเอิญก็ไม่ได้เพื่อนที่หน้าเวที นะครับเออ ไปเจอป๋านุชไปเจอใครอีกนะอีกอีกคนนึงอะ ลุงอะไรนะที่อยู่สามพรานก็ไปเจอกัน ก็ได้เพื่อน <laughs> เออมาเจอผมผมก็เลยถามเลยเออ เป็นยังไงมายังไงแกบอกแอบลูกมาแต่มีความสุขมากวันเนี้ย เออเต็มอิ่มเลย เพราะว่าฟัง จากไลฟ์สดกับฟัง จากการแสดงสดหน้าเวทีหน้าเวทีเพราะกว่าแกว่าอย่างนั้น ยิ่งมาเล่นกับสอนสุพรรณโชว์เนี่ยโอ้หา นะเต็มอิ่มแกบอกเต็มอิ่มฟังแล้วมีความสุข เออ แกก็แต่ว่าก็ดีเนาะวันนั้นก็เจอพี่นุชนะเจอปานุชปานุชก็ไปส่ง อ่าปานุชไปส่งที่แรกแกบอกถ้าหารถไม่ได้ก็จะหาที่พักแถว เพชรบุรีฟ้าแก้งฟ้าเปิดค่อยออกเดินทางกลับอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ คุณคมสันสิบสามสิงหานะครับครับผม คุณ อ่าแก้ว แก้วอ่าแก้วตราใช่ไหมแม้แม้จะตามมาตั้งนานพอเอ่อแม่แม่ตามมาตั้งนานพอไม่ตามออกเลยต้นข้าวเอ้ย <laughs> เออนั่นแหละฮะเออแต่ เอฟ ซี ที่ดูไลฟ์สดวันนั้นนะที่พวกผมไปที่ตลาดไปที่งานนั่นแหละศาลหลักเมืองวันนั้น เออไปจุดธูปแมงกะบี้จุดนะครับไอ้เราก็ถ่ายให้เขา นะครับก็ได้เลขอ่าสามหนึ่งอยู่นะครับหนึ่งสามอยู่นะครับ แต่ว่า เรา จะเอาเลขเก้าด้วยเออเออจะเอาเลขเก้าด้วยเก้าหนึ่งสาม ไปดูที่แผงไม่มีมีแต่เออ เก้าเก้าสามหนึ่งมีนะแต่ไม่เอาไม่ไม่ใช่เก้าสามหนึ่งอ่าสามหนึ่งมีเยอะเลย หนึ่งสามก็มีเยอะแต่ไม่เอาแต่จะเอาเลขเก้าเลขเก้าไม่มี เออแต่ถ้ามีมันมีแต่เก้าอ่าสามสามหนึ่งสามเก้าหนึ่งมั้งที่ได้มา เออก็เลย ไม่ถูกแต่ว่า เอฟ ซี ที่ชม ในไลฟ์เนี่ยถูกกันเยอะนะครับถูกกันเยอะมากนะครับเมื่อกี้มีคนแจ้งมาถูกกันเยอะเลย จะติดตามช่องพี่มาตลอดครับผมชอบพี่ชอบคุยกับพี่ประยุทธ์ครับอ๋อ ก็เดี๋ยวมีเวลานะครับ วันนี้อาจจะไม่มีข้อมูลเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกเนาะการ กระแสข่าวต่างๆเราเราต้องดูนะครับหนึ่งน้องมีงานคอนเสิร์ต น้องมีงานคอนเสิร์ตออกการแสดงต่างๆหน้าเวทีแต่ละที่นะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าใช่ไหมฮะ เออวันนี้เอาเพลงอะไรมานะครับอย่าง อา อาทิตย์หนึ่งเนี่ยที่ผมไปเดินสายถ่ายน้องเนี่ยนะครับก็พี่บิวแกก็ดูผ่านไลฟ์สดนั่นแหละ แกก็เห็นแกก็โอ้นะ เออ การ ร้องเพลงเนี่ยไม่ใช่ว่าน้องร้องไม่ได้ร้องร้องได้แต่เพียงแค่ว่าอย่าง อย่างเชิงหน่อยนึงสักครึ่งเพลงเออ ครึ่งเพลงเนี่ยเออ คนดูเป็นอย่างไรคนฟังเป็นอย่างไรกระแสตอบรับดีมากน้อยแค่ไหน ประมาณนั้นแกวิเคราะห์ถึงขนาดนั้นนะ เออ เพื่อนะการร้องครึ่งเพลงเพื่อให้อยากให้คนตามต่อตามต่ออยากให้พ่อพ่อแม่ตามต่อแต่ว่าพอมาเวทีที่สองก็ร้องให้จบอะไรประมาณเนี้ยร้องให้จบ นะแล้วก็นะเป็นกระแส นะแต่ที่ที่เป็นกระแสแน่ๆก็ นะครับพี่จ๋าหนาวไหมก็ฮือฮาเป็น อ่าฮือฮาอยู่นะมี มีการพูดถึงเยอะเลยนะจากพ่อพ่อแม่ FC เนาะแต่ว่าวัน นั้นนะครับที่สอนสุพรรณโชว์นะครับนวลสะดวกก็ นะฮะ รักมาห้าปีแบบฉบับของต้นข้าวนะครับก็ ถือว่าไพเราะไปอีกแบบ ล่าสุดเห็นบอกว่าในกลุ่มเห็นบอกว่ามีครูเพลง อ่าแต่งให้น้องต้นข้าวนะ บอกให้เอาไปร้องได้เลยเป็นเป็นเพลงร้องแก้ซึ่งปกติรักมาห้าปียังไม่มีใคร เอาไปร้องแก้นะ เออ ยังไม่มีใครเอาไปร้องแก้นะครับเออคุณสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเพลง ผมก็เลยถามให้พี่ประยุทธ์วิเคราะห์นะว่า แนวโทนเสียงนะครับจะเป็นเสียงสูง ออกแหลม แต่ของน้องต้นข้าวเนี่ยอ๋อเขาปรับคีย์ลงมาแกบอกเขาปรับคีย์ลงมาเพื่อให้เข้าร่องเสียง เออเสียงนักร้องออกมาเป็นของผู้หญิงเป็นแนวเนี่ยเอออาจารย์นักดนตรีเขาก็ปรับคีย์ลงมานะครับอ่ะนั่นแหละเราถึงได้ฟังเพลงแบบเพราะๆนะครับ อ่ะขอบคุณครับคุณ อาบี อาบีชาใช่ไหมถ้าออก เจ็ดหนึ่งสามได้เยอะเลยแหละพี่ฮ่าฮ่าอ๋อซื้อเจ็ดหนึ่งสามนะครับอืม เออใช่ใช่ เมื่อเช้าเนี่ยก็ เยอะเลยนะหนึ่งสามผมก็ หยับหยิบไม่หยิบหยิบไม่หยิบอยู่ ออกไปข้างนอกแผงลอตเตอรี่ หยิบไม่หยิบหยิบไม่หยิบผมก็ ไม่หยิบ <laughs> จะซื้อสิบสามจริงๆนะเมื่อเช้าเออเห็นเลขเยอะเลยสิบสามเนี่ยแต่ว่าดีแล้วไม่ซื้อถ้าซื้อก็คงไม่ถูกเพราะว่าออกสามหนึ่งเนาะเออเออจริงๆไม่ต้องซื้อกลับแต่ใช่ไหมเออ คุณคมสันต่อไปถ้าใคร ยังไงฮะ เออ ถ้าใคร คิดไม่ดีกับน้องต้นข้าวแหละ ระวังท่านเรวัต เช็ค บินนะครับ <laughs> โอ้ฮะ ครับผมก็ เมื่อวานก็เป็นโอกาสที่ดี นะครับตั้งแต่น้อง มีชื่อเสียงเนาะตั้งแต่น้องมีชื่อเสียงแล้วก็คนรู้จักนะครับงานเข้าเยอะมากออกสายเดินคอนเสิร์ต นะออกสายเล่นคอนเสิร์ตตามที่ต่างๆแล้วก็เรียนหนังสือด้วยเมื่อวานก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ได้เข้าไปกราบนะครับท่านในวัดเนาะไป ฝากลูกฝากหลานเป็นลูกเป็นหลานนั่นแหละนะครับคนจังหวัดกาญ ด้วยกัน ท่านในวัดก็เมตตานะครับเมตตาแล้วก็นั่นแหละฮะท่านก็ชอบ เราจะเห็นว่า ดารา คนดังๆที่ อายุเยอะๆขอไปดาราดังหรือคนที่มีชื่อเสียงนะครับก็พูดถึงกันเยอะนะครับอย่างคุณฤทธิ์ลือชาใช่ไหม ก็ บอกว่าติดตามคนนี้อยู่น้องต้นข้าวสุปรียาใช่ไหมเขียนบนหาดทรายเลย ต้นข้าว สุปรียาอะไรเงี้ยเออเห็นได้ว่า นะครับคนในวงการบันเทิงเนี่ยนะครับดาราหลายๆท่านหรือคนที่มีชื่อเสียงนะครับก็ ก็ติดตามนะครับติดตามผลงานของน้องนะครับ ซึ่ง นะก็นั่นแหละนะครับเพราะว่า เป็นที่ฮือฮาตั้งแต่แรกเพราะว่าน้องเสียงเหมือนแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ เสียงน้องนี่จะเหมือนแม่พุ่มพวงดวงจันทร์เสียงจะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ ทำให้ทุกคนเนี่ยที่เคยชมคอนเสิร์ตของ พุ่มพวงดวงจันทร์นะสมัยนู้นนะครับเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะชมคอนเสิร์ตของลูกทุ่งสายันสัญญายอดรักสลักใจสมัยนั้นเนี่ยโอ้นะทุกทุกทุกที่ อ่าอย่างโลกดนตรีสมัยก่อนเจ็ดสีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ คนนี่แน่นเลยนะครับสมัยก่อนแล้วทำให้คนในยุคนั้นนะครับที่ อ่าเป็นวัยหนุ่มวัยสาวเนาะในยุคเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นวัยทำงาน นะครับเคยชมคอนเสิร์ตใครเห็นการแสดงต่างๆของ อ่าพุ่มพวงดวงจันทร์ของสายันสัญญาอะไรต่างๆนะครับอ่า แต่ว่าหลังจากยุคนั้นผ่านไปนะครับลูกทุ่งนี่ก็เงียบเหงามาเนาะเงียบเหงามาแล้วก็ ทำให้ ทุกคนก็ ไม่ได้ติดตาม นะครับแต่ พอมารู้จักน้องต้นข้าวสุปรียานะครับมาฟังเสียงนะ ก็ทำให้หลายคนชอบแล้วก็ นะครับเหมือนว่ามาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วคือเสียงของ พุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองนะครับแล้วก็นั่นแหละฮะ ที่แน่นอน นะ ที่ขาดไปไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณรายการ ดวลเพลงชิงทุนนะครับใช่ไหมฮะ เอา สวัสดียามเย็นนะครับไม่ยามบ่ายแล้วแมงถูกหวยแน่นอนเลยผมไปถูกผมไม่ถูกครับไม่เอาเลขอื่น